ก็กลับสวัสดีชาวตะกันด้วยครับคือผมนะครับเอกนะวันนี้ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมในส่วนของชิออนด้วยนะครับจริงๆวันนี้มา เล่นในส่วนของจินน่านะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะจริงกิจกรรมช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเป็นพิเศษนะครับแต่ในส่วนของการปรับสมดุลเนี่ย ผมคิดว่าตัวที่ติด tier น่าจะประมาณ จะมีทาร่ามีเปต้า มียุยยอนพอกลับมาเล่นได้นะครับ แต่ก็ในส่วนจินน่าเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่สเกลมันดู เหมือนจะน้อยนะ เดี๋ยวต้องลองไป test ดูผมไป test มาแล้วเดี๋ยวไปพากเสียงให้ก็แล้วกันนะครับ ดูท่าเปิดตัวของพี่แกไหมจริงๆพี่แกท่าเปิดตัวเท่นะ นี่ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมเลยกว่าไป Let's go do ส่วนนี้ไปร่างพี่แกครับไป นี่
ดีต้อนรับสู่ ROV
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของจิน่า mid lane นะ ก็มากับน้องก้านะ น้องก้าเขาจะ test ในส่วนของ Secret Pro นะครับ ในส่วนของเอดานะ ก็จะมาดูกันว่าใช้ได้ไหมก็กลางๆนะ เพราะโหมดนี้ไม่เป็นโหมดแห่งความมืดนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะว่า <laughs> ช่องเราโหมดแห่งความมืดมันแปลว่าอะไรนะครับ ก็จะเจอทุกอย่างเจอทุกรูปแบบ <laughs> มันๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โหมดนี้ก็สีสันสีสัน เอามา test skill test อะไรแต่ก็ อย่าโยนจนเกินไปนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอย่าโยนมากนะเดี๋ยวเพื่อนหัวร้อนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าตานี้ฝั่งข้ามเป็นในส่วนของเอมิลี่โรมนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ออกของ sup นะเพราะสงสัยอยู่
กำลังไปช่วย
ก็ first blood ไปในส่วนของเอลสุเรานะครับ
สุดยอด ขอโทษนะ เราผิดเอง
วัดกันเลย
แต่เพื่อนผิดกว่าไม่ยอมมาช่วย
ว่าใครจึงกว่ากัน ก็ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็มีภาษีเยอะกว่านะ
กำลังไปช่วย แล้วจะไฟทำไมตอนนี้วะ
เพราะว่าโดยส่วนของจินน่าที่ปรับมาสเกลมันค่อนข้างสูงครับ คืออาจจะมองว่าพี่มันปรับมานิดเดียวตอนแรกผมก็คิดว่าอย่างนั้นอะจนผมไปเจอคนคนหนึ่งเขาเล่นนะครับช่วงต้นเกม พอจินน่าแบบ damage มัน physical แบบ damage มันเพิ่มขึ้นน่ะ ช่วงต้นเกมมันก็ดูแบบเล่นง่ายขึ้นนะ กลางเกม late game มันก็แบบว่าเวลาไปปิดเขามันก็ปิดง่ายขึ้นพอสมควรครับเพราะว่าในส่วนของ Ultimate Skill เนี่ยถ้าคนฝั่งตรงข้ามเวลาเราเจอ teamfight ใหญ่ๆเอาง่ายๆเลยเวลาจีน่าอยู่ teamfight ใหญ่มันอึดมาก มันจะมี passive ในการบวก ต้านอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอาสั้นๆง่ายๆก็คือเหมือนตอนที่ ยีน่ากด Full Moon อะ เวลาประกบดาบอะ Full Moon นั่นแหละ มันจะอึดขึ้นนะครับในร่างนั้นเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ของจีน่ามันจะเป็นในรูปแบบของ การกด ulti เจอคนเยอะๆแล้วมันจะได้สถานะนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ Challenger เห็น Top Serve เขาเล่นกันจะเป็นในส่วนของรอนะหรือพลังแฝงหัวร้อนนะไม่ใช่พลังแฝงหัวร้อนนี่ เป็น Challenger หัวร้อนนะครับ เพื่อนผมก็ไล่ให้นะ ประมาณนี้
You have defeated an enemy.
เขาก็ถามเพื่อนว่าเอ้ยไอ Secret Pro ได้ใช้ไหมเพื่อนบอกว่าได้ใช้นะก็เลยบอกโอเค
Has been defeated.
ก็โอเคอยู่ แต่ช็อตนี้คือช็อตที่ผมไม่แน่ใจว่าพลาดหรือเปล่านะเพราะว่าเอดาร์เข้ามาพอดีนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็เลยล้มนะผมเนี่ยล้ม ได้มา1นะครับแต่ว่า เอมิลี่เขารอแล้วนะครับประมาณนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เรื่อยๆนะครับแต่จริงๆก็ตอนนี้เราฟรีอยู่แล้วผม spoil แค่นี้ก็แล้วกันนะครับว่ายังไงตอนนี้เราก็ชิลนะครับ ชิลมากนะ บอกแค่นี้แหละ คือฝั่งตรงข้ามที่บอกว่าเหมือนมาลอง skill กันอะ เดี๋ยวจะเชื่อมากเลยล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ไม่เข้าใจ นะ แล้วฝั่งตรงข้ามเขาเอาเอดาร์ป่านเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาฝั่งเรานะครับ อย่างที่บอกแหละ จินน่าก็คือจินน่าครับ จินน่ามัน เนี่ยดูดิ ประมาณนี้ นี่ขนาด trade 2-1 นะ
You have defeated an enemy.
<laughs> สเกลมันเยอะขึ้นเนาะจริงแล้วตัวใหม่โดนทีเดียวก็คือกลับสวรรค์เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนผม trade อยู่นะ ผมเล่นกับเพื่อนนะแต่ตอนนี้ฮาอย่างนึงคือผมเติมไม่ได้นะเพราะเขาเป็นเอมิลี่นะครับยังไงเขาก็สวนเรานะ ดูดิ แล้วเพื่อนผมก็ลงไปเดนเละ บอกเลยกล้า ร้อง เล่นกันทั้งคู่ก็ร้องทั้งคู่นะ ช็อตนี้เป็นในส่วนของ teamfight นะครับ teamfight 3นะ ประมาณนี้4สิ3มันถูกแล้วเพราะว่า10เขาจะกลับบ้านนะครับไปรี ช็อตนี้ผมก็แทงให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนได้ฆ่าไปก่อน นี่ตอนแรกจะเข้าไปฆ่าเองแหละ แต่ไม่ทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เพื่อนเก็บไปก่อน ตอนนี้ผมพยายามดูว่าเพื่อนเรา trade ได้ไหมนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วค่อยขับสลามไปหาเพื่อนนะ เพราะว่าเลนบนในส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขา gank กันก็ ส่วนใหญ่มี mage sup ป่าไป gank บ่อยนะครับ น้อยครั้งที่ carry จะออกจากนอกเลนเพราะว่า carry ต้องหาเงินนะครับ อึดปะ ของจริงเนี่ยดูดิ สุดจัด
Double kill.
มันแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงนะ ที่เป็นในส่วนพลังแฝงโล่นะครับมีเวทแวมไพร์นะแล้วก็ ในส่วนของ Challenger Law ข้อดีก็โอเคนะผมไม่ว่าแย่หรือไม่แย่ดีหรือไม่ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ดูดเลือดมันนานอะ ถ้าผมจำไม่ผิดดูดเลือดมันนานแล้วก็ cooldown มันไม่ค่อยเยอะนะครับในส่วนของพลังแฝงรอนะ นาทีหนึ่งก็ใช้ได้แล้วมั้งผมไม่แน่ใจ45หรือ1นาทีเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ประมาณนี้ แต่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่เป็นจินน่าดู damage นี่คือจินน่าเกมนำ จินน่าเกมนำประมาณนี้ จริงๆซิปต้องเฉียงไปข้างบนขวาบนซ้ายมืออีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ชนหินเนี่ย หินที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ไม่ใช่หิน ที่เป็น gem red นะ ตรงซ้ายมือไม่ใช่นะเนี่ยตรงที่อยู่ใกล้ๆสลาเมนเดอร์ จะต้องเฉียงมาทางฝั่งนี้นะครับ มันจะได้ชิ่ง ไปหาในสองเอดาร์นะครับ เมื่อกี้ ส่วนเพื่อนผมมา test ร่างมืดนะ ว่าผมก็ต้องถามเพื่อนว่าทำไมเองไม่ออกคารอน เพื่อนผม test ออกไอ้นี่นะครับ ตอนนี้เรารอดนะ เพราะว่า ห้อยพระไว้ พระคุ้มครอง แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีเอมิลี่มันเอาจริง มานี่ครับเขา shutdown นะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา แล้วเราเป็นเทพในเงามืดนะเพื่อนผมก็ trade อยู่นะว่าแสงกับมือก็ฟัดกันนะ เขาวัดกัน ดูดิ เขาวัดกันนะดูดิ <laughs> แล้วมันรอดด้วยนะประเด็นนะเพื่อนผมอะ
กำลังไปช่วย
ลืมเศร้าเลยผม
Has destroyed a tower.
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลางเกม late game เราก็เล่นได้เยอะแล้วนะ เอมิลี่น่าจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะครับ ประมาณนี้ คือด้วยความที่มันก็เล่นได้เรื่อยๆจินน่ามันจะเมื่อก่อน ulti มันจะนานกว่านี้นะครับจินน่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จินน่าเขา buff ในส่วน ulti มานะสเกลมีอยู่ช่วงหนึ่ง buff มาเลยอะสเกลมันค่อนข้าง scaling โหดนะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวมันไม่ค่อยมี skin ครับ สาระเลยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้จินน่าเก่งกว่านี้นะ ผมอยากเรียนผู้พัฒนามากเลยครับว่าผมไม่รู้ว่าใครดูอยู่นะแต่คือมันยังอยู่ช่วงที่ว่าคือนั่นแหละ อยากให้ผู้พัฒนาเขาเข้าใจว่าในส่วนของจินน่าเนี่ย ถ้าแบบตาม HOK นะแบบ ที่มันสไลด์ได้อะต้นฉบับจินน่า ถ้าผมจำผิดต้นฉบับจินน่ามันสไลด์ได้นะครับ มันมี dash อะโคตรฮาเลยแต่มันเก่งนะมัน dash มันเก่งมากเลยมี damage เยอะด้วย ผมอยากให้เขาปรับอย่างนั้นอะจินน่ามันจะได้มี movement ในการเล่นเยอะนะครับ เอา skin ฝั่งนั้นเข้ามาก็ได้แล้วก็ปรับอะก็คงไม่มีใครว่านะ ถ้าตัวละครมันสามารถ ไปได้ไกลไปให้ถึง นะครับประมาณนี้เรา trade นะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วว่าตัวเรามันก็ประมาณนี้ครับ trade ได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ คือสามารถ trade เอมิลี่ตอนกด enrage ได้นี่ก็ถือว่า โหดนะ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆอ่ะคือของเขาก็ ของเขาตามเรานะครับแต่ของเข้าเราก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะ ม่องนะ แต่ถ้าถามว่ามันอึดไหมมันอึดนะ เพราะ damage มันก็ล้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Challenger Law นะครับ เนี่ยดูแค่ผมเกี่ยวนะ ผมเกี่ยวเอราฝั่งข้าม
สุดยอด
แรง แรง แล้วก็เห็นเซต top เซิร์ฟเขาจะออกในส่วนของสเวนกับโพนะครับเอามา boost damage ช่วงที่ กดในส่วนของulti นะครับ ulti เวลามันกด ulti แล้วมันจะ damage ทุก skill มันแรงขึ้นนะครับ รวมถึง ultimate skill ด้วยนะ แรงมากนะ แรงพอสมควรเลยครับ คือถ้าเป็นตัววงบางนี่วูบแวบวูบไวนะถ้าแบบเป็นตัวอึดก็อาจจะต้องมา ยืนใครสักพักหนึ่งแบบยืนลำอ่ะ ยืนลำสักแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมี sup เพนก็ ควรออกในส่วนของตัดเลือดนะครับ เพราะว่าแผนนี้ตัดเลือดจำเป็นนะ พอสมควรนะครับ แต่ว่าตัว burst ส่วนใหญ่ก็ไม่ออกตัดเลือดป่ะ แต่ช่วงนี้ตัว burst ช่วงนี้ก็ลีเอน่าก็ออกตัดเลือดกันนะ ผมเห็นหลายคนละ ตอนไปเล่นกับน้องก้าก็ช่วง rank 20 20 23 24 ดาวยังเจอคนออกตัดเลือดเลยนะเอาแบบเอามาแก้หลายๆทางอยู่นะครับ ประมาณนี้ ผมก็ว้าใส่เพื่อนผมนะ ไม่รู้ว่าเสียงผมเปลี่ยนหรือเปล่าผมป่วยนะครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ เสียงอันหล่อเหลวของทุกคน จะป่วยผมยังไม่ได้กินยาเลย นะซึมเศร้า ประมาณนี้กันนะครับ ก็เพื่อสงสัยว่าพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยอัพคลิปนะ ช่วงนี้ก็คอนเทนต์หมด <laughs> จริงๆอยากอัพแหละ ให้เล่น HOK ไหมล่ะ ผมเล่นได้นะ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลง rank ครับในส่วน HOK เนาะ ช่วงนี้ก็มาติด RoV จะรีบขึ้นไง จะได้ไม่ต้องมาเสียเที่ยวนะครับเอาลงนั่งเล่นกับเพื่อนนะครับ ชิลๆสบายๆเนาะ ถึงไม่จะไม่ชิลก็ด่าพ่อล่อแม่กัน <laughs> นะครับเอรัสไปอย่างไว ประมาณนี้กันนะครับ ในส่วนของจินน่าใน patch ปัจจุบันนะ ส่วนตัว ผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะทำ tier ผมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำ tier ขึ้นมานะครับ ต่อจากพี่ดอยนะ ตอนนี้พี่ดอยเขาไปเล่นเกมนู้นแล้วนะ ก็ ตำราเราหายไปแล้ว ผมรอตำราคนใหม่ขึ้นมาอยู่นะครับ ว่าใครจะเป็นตำราแทนที่พี่เขาหรือพี่เขาจะกลับมาเล่นก็คงเป็นอนาคตอะนะ เขาก็ยังเป็นอาจารย์เราอยู่แหละ เราก็ นั่นแหละ ก็หวังว่าเขาจะกลับมา แต่ไม่รู้ว่ากลับมาไหม <laughs> เศร้าอยู่ นะ คร่าวๆมานี้กันนะครับ ในส่วนของจิน่าในแพทปัจจุบันนะ ของที่เราออกก็มีหลักๆก็มีสเวนกับโพนะครับ แล้วก็เลียเบซิ่งนะครับ คร่าวๆมานี้
ไม่ได้มีให้มองเห็นแต่มีให้รับรู้
อ้าวก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของจินน่าก็โดยรวมก็ถือว่า ใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าพี่แกปรับมาก็เก่งขึ้นจริงแหละเก่งขึ้นแต่ว่ามันอาจจะดู จริงจินน่ามันแรงอยู่แล้วครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าจะให้เก่งขึ้นกว่านี้นะผมอยากจะแนะนำทางผู้พัฒนานะครับ ถ้า2อ่ะ ถ้าอยากจะให้จินน่าแบบเก่งไปเลยนะใช้ได้2ครั้ง ก็สามารถ stack ใช้ได้2ครั้งแล้วก็เอาท่า1กับท่า2 stack ได้อ่ะ แต่ว่าเก็บเกรดได้2ครั้งเพื่อกดเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่งกำลังจะดีเลย ไม่ก็ปรับ ตามตัวต้นฉบับก็ได้ ก็ไม่ว่ากันประมาณนี้ก็กันนะครับในส่วนของจินน่าเนาะก็ชอบแล้วด้วยช่วยกดแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจให้ทำคลิปมาครับส่วนคลิปของลิมรู้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะลงให้นะครับ ก็รหัสที่รีวิวจะเป็นในส่วนรหัสน้องก้านะ ประมาณนี้กันแล้วเจอกันเจเนปัตตเนอย่าลืมกันแล้วนะกดสมัครบาย จับเรื่องแอป Splash Art ของพี่แกครับ Embers เมื่อไหร่ skin Supreme จะมีให้แลกอีกเนาะ